เขาก็จากพวกเรานี่แหละ
อันนี้คือ หางตะเข้ที่เขาทำพิคันย่าส่วนพิคันย่า
ประมาณนี้นะคะ
อ่าครับผม
เกินได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
บอกเขาไป อันนี้ 150
ได้ครับ ลองมาชิมดูครับ อร่อยไม่เหนียวมากเลย เนื้อมีความชุ่มฉ่ำครับ ลองมาชิมดูครับว่าจะนุ่มเหมือนเนื้อที่ตลาดหรือเปล่า นุ่มมาก อร่อย